เรียนคุณครูที่เคารพรักแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำตนเองให้เพื่อนๆได้รู้จักกันนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภัตรานาคแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อฟ้า เกิดวันศุกร์ที่ สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ อาหารที่ชอบนะคะก็จะเป็นส้มตำ กระเพราเครื่องในไก่ สิ่งที่ดิฉันชอบก็คือการได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะ ดิฉันได้เข้าศึกษา ชั้นประถมศึกษาอนุบาลหนึ่งถึงป หก อยู่ที่โรงเรียนบ้านหาดศิลางาม จบแล้วได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนโนศิลาวิทยาคม จบม หก แล้วดิฉันได้เข้าศึกษาระดับอุดมการศึกษาอยู่ที่มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขต มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตค่ะ ดิฉันมีครอบครัวของดิฉันก็จะมีสามคนนะคะ ก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ดิฉัน แต่แม่ของดิฉันได้เสียลงไปแล้วนะคะ ดิฉันภูมิใจมากที่ได้มาเรียนที่มหามกุฏราชวิทยาลัยนะคะ คือได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้พบเพื่อนใหม่ แล้วก็ได้เจออะไรเข้ามาในชีวิตหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็ภูมิใจมากที่ได้มาเรียนที่นี่ เพราะคุณครูก็สอนดี แล้วก็ให้ความรู้เยอะมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ